สองหมวดรุทธาเรียรุทธิคานารงอาระเอปัจจัยระนิหิกาอาคมต้นธาตุรุทธิโตนิคาหิตาปุพัญจารุนทติย่อมปิดย่อมกั้นรุทาอาวาระเนในการปิดการอาปัจจัยติวิภาชินทติย่อมตัดจิตทิทวิทาการะเนในการทำให้เป็นสองส่วนอาปัจจัยติวิภาพินทติย่อมผ่าย่อมทำลายพิธีวิธาระเนในการผ่าทำลายอาปัจจัยติวิภายุญชติย่อมประกอบยุชาโยเคในการประกอบอาปัจจัยติวิภาพุญชติย่อมรักษาย่อมกินบูชาปาราณพยวหารเนสุในการรักษาและคืนกินอาปัจจัยติวิภามุญจติย่อมปล่อยมุจาจาเคในการสาราปล่อยอาปัจจัยติวิภาพินทติย่อมได้ย่อมประสบวิธาราเพในการได้อาปัจจัยติวิภานิพินทติย่อมเบื่อหน่ายนิบนาวิธาตุติยังในความยินดีอาปัจจัยติวิภาสามหมวดที่อุทาเรียกทิวาทิกานะรงยปัจจัยทิวาทิโตโยทิพติย่อมเล่นย่อมรุ่งเรืองทิวุกิรายะในการเล่นยปัจจัยติวิภาสิพติย่อมเย็บสิวุตันตสันตานีในการสืบต่อเส้นได้ยปัจจัยติวิภาอุปัชติย่อมเกิดขึ้นอุบทหน้าปัทาคติมหิในการไปยปัจจัยติวิภัตอุปปัชติย่อมเข้าถึงอุปบทหน้าปัทาคติมหิในการไปยปัจจัยติวิภัตวิปัชติย่อมวิบัติวิบทหน้าปัทาคติมหิในการไปยปัจจัยติวิภัตปฏิปัชติย่อมปฏิบัติย่อมดำเนินไปปฏิบทหน้าปัทาคติมหิในการไปยปัจจัยติวิภัตอาปัจจติย่อมถึงย่อมต้องอาบทหน้าปัทาคติมหิในการไปยปัจจัยติวิภัตสังวิชติย่อมมีปรากฏสังบทหน้าวิทาภาเวในความมีความเป็นยปัจจัยติวิภัตพุชติย่อมตรัสรู้พุทธาอวคมาเนในการรู้ยปัจจัยติวิภัตยุญชติย่อมรบย่อมต่อสู้ยุทธาสัพพหาเรในการต่อสู้ยปัจจัยติวิภากุจติย่อมโกรธกุทาโกเปในความโกรธยปัจจัยติวิภาวิชติย่อมแทงวิธาตระเนในการแทงยปัจจัยติวิภาสันในหติย่อมผูกสอดสังบทหน้านาหาพันธเนในการผูกยปัจจัยติวิภามัญญติย่อมสำคัญมานะยาเน ในความรู้ยะปัจจัยติวิภัสสมาธิยติย่อมสมาทานสังบทหน้าหาบทหน้าทาอาทาเนในการถือเอายะปัจจัยติวิภัตุสติย่อมยินดีตุสาปิติยะในความยินดียะปัจจัยติวิภักุปติย่อมกำเริบกุปะโกเปในความกำเริบยะปัจจัยติวิภัชายติย่อมเกิดชนะชนะเนในการเกิดยะปัจจัยติวิภัสสีหมวดสุธาเรื่องสวัสดิกนะโรงนุนาระอุณาปัจจัยสวัสดิโตนุนาอุณาจาสุโนติย่อมฟังสู่สวเนในการฟังนุปัจจัยติวิภัสสุนาติย่อมฟังสู่สวเนในการฟังนาปัจจัยติวิภัสปหินาติย่อมส่งไปปะบทนาหิคติมหิในการไปนาปัจจัยติวิภัสปาปุนาติย่อมถึงย่อมบรรลุปะบทนาอาปาปาปุนาเนในการให้ถึงบรรลุหุนาปัจจัยติวิภัสสกุณติย่อมอาสกาสติมหิในความสามารถอุณาปัจจัยติวิภัส ทำรูปภาวะนะ ภูยะเตศัพท์เดิมคือภูภาเว ภูสัตตายังในความมีความเป็นตั้งภูชื่อธาตุด้วยภูวัฏโยธาตโอรงวัตมานาวิภัตด้วยวัตมานาปัจจุบันเนรงอัตโนบทในอัตภาวะด้วยอัตโนปทานิภาเวจากามานิรงเทปฐมบุรุษเอกวจนะด้วยนามัมหิปยุชฌามานิปิตุลยาธิการะเนปัทโมรงยะปัจจาหลังจากธาตุด้วยภาวะกัมเมสุโย สำเร็จรูปเป็นภูยะเตแปลว่า ย่อมมีย่อมเป็น เพราะว่า เป็นอยู่นะเป็นอยู่จะ มีอยู่ เป็นอยู่ เป็นปัจจุบันนะ <coughs> สเลดติดคอนะ เขียด ภูธาตุ ที่เป็นภาวะ วาจกแจกมาเท่าไรให้หน่อยได้ไหม <laughs> เพราะนั้นในกรรมกัตตานะครับลงด้วยจาศัพท์นะ กรรมกัตตานะลงด้วยจาศัพท์ในสูตร ว่า อัตโนปทานิภาวจากรรมอันนี้เพราะนั้นมีสองมติสำหรับจาศัพท์มีอัต สัมปิตนะคือรวบรวม ทั้งภาวะและกรรมนะครับแล้วก็นัยยะหนึ่งคือเป็นอวุตตะสัจยะรวบรวมการลงวิฝ่ายอัตโนบทในอัตกรรมกัตตา มันบาลีน้อยไม่มีนะเขาเจอ มีด้วยเลยเดี๋ยวนี้เราจะเจอ อะไรใหม่ๆนะครับ <coughs> ไม่รอช้านะครับ